15:29 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายศรีสองรักจังหวัดเลยจัดตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เพื่อให้ทหารกองประจำการที่มีความสนใจด้านการเกษตรเรียนรู้การปลูกผักปลอดภัยโดยจัดกำลังพลไปอบรมที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดเชียงราย มีหน่วยที่เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดี 3 หน่วยได้แก่มณฑลทหารบกที่ 28 มีโครงการต่างๆเช่นโครงการทดลองเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองพระราชทานเช่นไก่พันธุ์ประดู่หางดำเป็นที่นิยมของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการทดลองปลูกพืชสมุนไพรเพื่อช่วยเหลือประชาชนเป็นการทดลองปลูกผักที่ได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ 15 ชนิดอาทิบวบเหลี่ยมพริกจินดาและฟ้าทลายโจร โครงการทดลองเลี้ยงเป็ดไข่บางปะกงพระราชทานการเลี้ยงแหนแดงแบบบ่อขุดสามารถทดแทนหรือลดการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนเพิ่มอินทรียวัตถุให้แก่ดินและเป็นแหล่งโปรตีนสำหรับเลี้ยงสัตว์เคี้ยวเอื้องจำพวกวัวควายแพะรวมทั้งหมูเป็ดไก่และปลา โครงการ